สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับจับมาแบ่งปันนะครับ วันนี้นะฮะเรามีวัตถุมงคลนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆนะครับ ประมาณ 20 รายการได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาลองรับชมดูพี่ชายนะฮะ หากชอบรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ทางไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับนะ มาลุยรายการแรกกันเลยครับพี่ชายนะครับ สำหรับเช้าเย็นวันนี้นะครับนะ นี่ฮะ มารายการแรกเลยครับนะ อีกหนึ่งรุ่นรายการที่เราเคยได้มานะครับ ผมเคยได้มานี่นะฮะ รายการนี้เป็นแช่น้ำมันนะฮะ ว่านนะฮะ แช่น้ำมันว่านนะพี่ นี่นะครับ ได้ของผมนะฮะ นี่ฮะ ต้องเอาน้ำถูนี่นะพี่ นี่ฮะ นี่นะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข 10 ครับนะฮะ เนื้อมหาชนวนหน้ากากนวะ เอ้ย เนื้อมหาชนวนสอดไส้นวะ นี่นะครับ นี่ฮะ สวยๆครับนะ กล่องครบทุกรายการนะพี่ชายนะครับ รายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับ นะฮะ จับมาแบ่งปันนะพี่ชายนะ ก็นะฮะ มีมาแค่สององค์เองพี่นะ องค์นี้นะครับ แบ่งปันให้พี่นะครับนะ ปกติอยู่ที่ 500-600 นะ องค์นี้นะ วันนี้ผมขอที่ 350 บาทนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะครับ ได้มาเพียงแค่สององค์นะพี่นะ ต่อมาองค์ที่สองครับนะฮะ 350 บาทเหมือนกันนะพี่นะ ได้มาครับ ได้มาเพียงแค่สององค์เองนะครับ ใครไวใครได้นะฮะ ใครถูกใครชอบถูกใจปิดเข้ามาก่อนได้พี่ โทรกันมาก่อนได้เลยนะ องค์นี้ก็ 305 เอ้ย องค์นี้เต็งตองที่เพิ่งเห็นนะ องค์นี้ก็ 350 พี่ชายนะครับ เป็นเนื้อสี่กษัตริย์นะครับ พิเศษนี่นะ รายการนี้ก็ 350 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่สององค์นะฮะ ได้มาเพียงแค่สององค์เองพี่นะ เพิ่งได้มาเมื่อวันก่อนเลย นี่ครับ เพิ่งมาถึงวันนี้นะฮะ นี่ฮะ 350 บาทเหมือนกันพี่ชายนะครับ ใครไวใครได้นะครับ เมื่อก่อนที่ผมเอามาเปิดนี่ 500-600 นะพี่นะ หมดแล้ว ชุดนั้นผมหมดแล้ว นี่ฮะ อันนี้คือได้มาสององค์พี่ชายนะครับ ไปขอปิดมานะฮะ ไปต่อนะครับ นี่ฮะ เอาไปพี่ชายนะครับ รายการนี้นะครับ ขอที่ 350 บาท ยกคู่นะ ยกคู่ได้พี่ชาย ยกคู่เอาไป 600 พอนะครับนะ ต่อมารายการที่สามครับ ต่อมานะครับ รายการที่สามครับ รายการที่สามนะครับ จะเป็นรุ่นรวยยั่งยืนนะครับ ของหลวงปู่จือพี่ชายนะครับ เลขค้นเบอร์ 117 ครับ รายการนี้เป็นรมดำนะฮะ รมดำลงยาขาวนะครับ พี่ดูการลง พิถีพิถันในการลงยานะฮะ สวยพี่นะฮะ สวยคมเลยอีกหนึ่งรุ่นเลยพี่ชายนะฮะ รุ่นรวยยั่งยืนนะครับ ได้มาหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่ 280 บาทนะครับ 180 บาทพอพี่ชายนะฮะ รายการที่สามฮะ ต่อมาครับนะ รายการที่สี่ รายการที่สี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะ รายการที่สี่ องค์นี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข 62 ครับ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่ชายนะครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์ 62 รวมกันจะแปดนะครับ เป็นเหรียญอาร์ม นี่ฮะ องค์นี้นะฮะ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะ ขอแบ่งปันที่พี่เนี่ยที่ 200 บาทนะฮะ 200 บาทพอพี่ชายนะครับ รายการที่สี่นะครับ จับมาแบ่งปันนะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้ากับรายการที่หกนะครับ รายการที่ห้ากับรายการที่หกนะครับ เป็นเต่าของหลวงปู่แสงนะครับ เต่าหลวงปู่แสงนะครับ 108 ปีนะครับ89 พรรษานะครับเต่าปู่แสงวัดโพชัยนะครับนี่ฮะนครพนมนะครับมีอยู่2องค์พี่ชายนะครับรายการที่5กับ6นะครับรายการที่5เลข code number หมายเลข12รายการที่6เลข code number หมายเลข1973ครับนี่ฮะมี2องค์พี่ชายนะครับมี2องค์2แบบนะครับองค์ละ150 บาทนะครับองค์ละ150 บาทนะครับแต่ถ้าพี่ๆยกคู่นะครับผมขอ2องค์นี้ขอที่250 บาทพอขอ250 บาทพอพี่ได้2องค์เลยนะครับรายการที่5กับ6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7นะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรนะฮะ68นะครับนะเป็นเหรียญ2หน้าหลวงปู่คีบนะครับหลวงปู่คีบธีระปัญโยนะครับรายการนี้เนื้อทองแดงซาติน2หน้าพี่ชายนี่ฮะด้านหลังเป็นก้อนเฮงนะฮะก้อนเงินก้อนทองนะครับแล้วก็ตอกดอนะครับคือตอกเนื้อทองแดงนะครับเลข code number หมายเลข6ตัวเดียวพี่ชายนะครับเหรียญ2หน้านะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่250 บาทนะครับนะนี่ฮะ250 บาทนะครับนี่เหรียญ2หน้านะครับปกติที่ผมเอาเปิดเมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะ5 เดือน 6 เดือนนี่แหละนะครับเหรียญ2หน้านะอยู่ที่500-600นะพี่นะอันนี้จับได้3องค์พี่ชายนะครับนะขอที่องค์ละ250 บาทพอนี่ฮะได้กำไรบางๆนะฮะ นี่ฮะมีองค์หนึ่งพี่ชายนะองค์นี้เลข code number หมายเลข10ครับ เนี่ยฮะเลของค์นี้เลข code number หมายเลข10นะพี่นะรายการนี้รายการที่ เป็นไงพี่นะ7รายการที่8นะครับรายการที่8องค์นี้เลข code number หมายเลข10ครับนี่ฮะ250 บาทเหมือนกันพี่ชาย250 บาทเหมือนกันครับนะรายการนี้นี่ฮะรายการที่8ส่วนรายการที่9ครับจะมาเป็นเนื้อทองแดงนะฮะรายการที่9มาเป็นเนื้อทองแดงลงยาไล่สีนะครับองค์นี้ก็250 บาท นะครับองค์นี้ก็250 บาทพี่ชายนะองค์นี้เลข code number อยู่ตรงนี้พี่ชายนะ14หรือ15นี่ตรงนี้ นี่ครับผมมองไม่เห็นนะนี่ นะครับรายการนี้ก็250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่9นะครับ เนี่ย สวยๆนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่10ครับรายการที่10เป็นของหลวงปู่มหาศิลาพี่ชายเป็นรุ่นรวยเหนือดวงนะผมได้มาองค์หนึ่งนะครับเลข code number หมายเลข21นะฮะแต่องค์นี้กล่องไม่มีพี่ชายนะฮะแต่รับประกันการันตีแท้ให้เลยนะครับรับประกันการันตีแท้เลยผมดูออกหมดแล้วนะฮะรายการนี้ไม่มีกล่องนะครับนะผมขอบางๆพอพี่ชายนะครับผมขอที่150 บาท150 บาทพอแต่ถ้าพี่ๆท่านใดฝากเลี่ยมด้วยนะฮะเลี่ยมด้วยผมขอ50ผมช่วยออกนะผมขอ50พี่เลี่ยมเอาเลี่ยมมาด้วยเลยนะครับนะรวมเป็น200นะครับรวมเป็น200พอนะครับถ้าเอาไม่เลี่ยมเอาไป150เดี๋ยวผมหากล่องแบบใส่ป้องกันไปให้นะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่11นะฮะ12 13 14 15นะครับอีก5รายการนี่5รายการนี้พี่ชาย นี่ฮะเข้ามาอีกชุดหนึ่งนะครับรุ่นนี้น่าจะรุ่น3นะครับเมื่อปีที่แล้วพี่นะฮะ นะครับ นี่ รุ่นนี้นะรุ่น3นะครับเมื่อปีที่แล้วที่ตอนท้าวเวสสุวรรณนะครับกำลังดังนะครับแต่ปีที่แล้วปีเสือทองถูกไหมพี่นะครับ นี่ เฮ้ยหรือปีนู้นเมื่อ2ปีที่แล้วนะพี่นะปีเสือทองนะฮะแล้วก็ตัวช่วงท้าวเวสสุวรรณกำลังดังนะพี่ชายนะครับนี่ฮะแล้วก็นะครับรุ่นนี้จะมี3รุ่นรุ่น1รุ่น2รุ่น3นี่รุ่น3นะฮะสวยๆนะครับวันนี้มาแบ่งปันให้พี่นะครับพร้อมกรอบนะครับองค์ละ250 บาท องค์ละ250 บาทพี่สามารถจับคู่ได้400นะฮะพี่สามารถจับคู่ได้400เลยครับนะเลข9ด้วยองค์นี้หลวงพ่อพัดนะครับเลข9นะแท้ทันหลวงปู่นะฮะรายการนี้รายการที่11นี่ฮะ องค์ละ250 บาททุกองค์นะพี่นะยกคู่400พร้อมกรอบเลยนะครับมีกล่องครบทุกรายการนะครับนี่ฮะรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับลงยาธงชาติเลขโค้ดเบอร์21นะครับ นี่ฮะ สวยๆพี่ท้าวเวสเนี่ย นะฮะคมสวยฮะ ในหน้าพ่อพัดนี่โด่งๆนะพี่นะครับรายการนี้รายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นเนื้อทองแดงครับต่อโค้ดจีนนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ครับนะ นี่ฮะรายการ23รายการที่14นะฮะรายการที่14กระไหลเงินครับนะฮะลงยาน้ำเงินขอบขาวเท้าแดงครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข16ครับกระไหลเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข16ครับนะ รายการที่14พี่ชายนะครับต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15รายการนี้เป็นรายการไม่ตัดปีกเลขโค้ดเบอร์หมายเลข51นะฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข51ครับรายการที่พญาเต่าเนื้ออัปปาก้าซาตินไม่ตัดปีกครับพี่ดูอัปปาก้าซาติน นะฮะพี่ดูความคมนี่ฮะ นี่ฮะ สวยพี่ชายนะครับผมบอกแล้วรายละเอียดสวยคมนะครับสวยคมนี่เนื้ออัปปาก้านะท้าวเวสสุวรรณด้านหลังดูหน้าของพ่อพัดพี่นะครับพี่เคยเห็นรุ่นไหนที่นูนๆแบบนี้ไหมพี่ดูแล้วกันนะครับพี่ดูเสือพี่ดูอะไรฮะ สวยงามนะครับสวยงามสวยดุเสือดุดันนะครับนี่ที่อยู่พญาเต่านี่ฮะ ดูหัวมังกรนี่ครับสวยคมพี่รายละเอียดรุ่นนี้นะครับรายการนี้รายการที่15นี่ครับไม่ตัดปีกนะครับแต่คอนหน่อยนะฮะ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่6มาเป็นเสมาหลวงปู่คีบพี่ชายต่อ9รอบรายการนี้เจาะห่วงนะครับนะหลวงปู่คีบผมได้มากี่องค์เนี่ย2 3 4 5 6หลวงปู่คีบได้มา6องค์ครับรายการนี้ได้คนเบอร์163ครับนะองค์นี้ผมขอ180นะครับ180ผมจัดส่งให้เอาอย่างนี้หลวงปู่คีบผมจะมีประมาณ6องค์ไม่รวมองค์เพชรมีเพชรองค์หนึ่งจะมีอยู่ประมาณ5องค์นะผมเรียงนี้กัน อ่ะเรียงให้พี่เห็นเลยนะครับ มีอยู่ประมาณ5องค์นะครับ ผมขอคู่ละ300บาทนะครับนะฮะ EP เย็นนี้ผมขอคู่ละ300บาทนะพี่นะพี่เลือกได้เลยว่าพี่ชอบองค์ไหนนะครับคู่ละ300บาทเดี๋ยวมาองค์แรกกันเลยนะองค์ที่16นะฮะองค์ที่16เลขค้นเบอร์63นะครับ163เนื้อมหาชนวนเจาะห่วงครับนี่ฮะองค์เดียว180ที่ภายในยกคู่300นะครับต่อมากระไหลเงินลงยาจีวรพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์เลข42ครับ นี่ฮะรายการที่17นะครับ รายการที่18กับ19นี่เหมือนกันเลยนะครับรายการนี้น่าเป็นรายการกันพี่อ้าวไม่ใช่อันนี้เป็นเนื้อทองระฆังเจาะห่วงใส่ห่วงต่อ9รอบอันนี้เป็นเนื้อทองระฆังเจาะห่วงใส่ห่วงลงยาจีวรนะครับ เลขค้นเบอร์149กับเลขค้นเบอร์106นี่ฮะ ลองดูลองเลือกดูพี่ชายนะครับรายการที่18กับ19นะครับ ต่อมารายการ20รายการ20เป็นเนื้อทองแดงรมดำเจาะห่วงใส่ห่วงพี่ชายนะครับนะเลขค้นเบอร์เลข35นี่ฮะลงยาจีวร นะครับ180บาทยกคู่300พี่ชายนะครับและก็ต่อมานะครับรายการถัดไปพี่ชายรายการที่21รายการ21นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับโอ้โหนะฮะเนื้อนวะหน้ากากเพ้นนะฮะกากองค์พระเพ้นและก็ใส่ขอบเป็นอัปปาก้าลงยาเขียวนี่ใส่ขอบนะนี่งาน2ชั้นเลยนี่ฮะซุ้มแดงนะองค์นี้องค์เดียวเองนะครับขอที่250บาท นะฮะมีองค์เดียวเองขอ250บาทพี่ชายเพ้นสวยๆเลย นี่ฮะเพ้นเนียนกิ๊บนะครับขอ250บาทพี่ชายรายการ21นะครับ ต่อมาครับรายการที่22ครับ รายการ22ขอเป็นรุ่นรวยยั่งยืนอีกองค์หนึ่งพี่ชายนะฮะองค์นี้เนี่ย สวยเหมือนกันนะพี่นะ150บาทพอ นะครับ เลขคนเบอร์370พี่ชายเนื้อทองแดงนี่ สวยงามนะครับปูจือนะ150บาทนะครับรายการ22ต่อมารายการ23พี่จำได้ไหมฮะเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับที่เป็นนี่ฮะ รุ่นอุ้ยโอ้โหสีหลุดเลยโทษทีพี่นะสีหลุดเลย นะครับซีลเดิม <laughs> รายการนี้พุทธเจ้า5พระองค์พี่จำได้ไหมฮะเป็นหนุนดวงเหนือดวงครับของปู่มหาศิลานะครับครบรอบ500 ปีชาตกาลหลวงปู่หมุนนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จแต่พี่ชายนะฮะ นะที่เอามาเคยไปเปิดแบ่งปันให้พี่เมื่อเดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วนะน่าจะเดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเหลือองค์หนึ่งนะครับ แปะติ๊กเกอร์ด้วยและ เลข16เหลือหลงองค์เดียวพี่นะพี่ชายทักมาก็บอกว่าหมดนะครับนะผมแกะโดนลอกนิดหนึ่งนะครับ ราคาเดิมพี่ชาย250นะครับ250ราคาเดิมพี่ลุ้นเองได้เลยนะครับนะฝนตกหล่นไว้ยังไงไม่รู้พี่นะเจอมานะครับเจอเมื่อเดือนที่หลังพระผมนี่ฮะ นี่ฮะ มีองค์เดียวพี่ชายนะซีลเดิมจากวัดเลยนะครับรายการ23นะครับนะ250บาทราคาเดิมพี่ชายนะครับพี่ตามหากันอยู่นะฮะ นะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ชายประมาณนี้ครับ23รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูด้วยกันนะพี่ชายนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆที่ติดตามด้วยกันนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับ